ก็มันก mm. ็คงหวงหวงแหละครับเอาจริงๆเราทุกคนถ้าใครมีแฟนมานานๆเป็นสิปีเนาะพอเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะมันก็ต้องมีธรรมดาแหละครับที่ท oh uh ja> mm ี่ท um> ี่ต้องมีรู้สึกใจหายบ้างเป็นเรื่องปกติแล้วผมว่าหลายคนต้องเป็นอย่างนี้แหละจริงอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมที่ได้แบบพูดต่อหน้าแบบทุกๆคนเยอะมากจริงจะเข้าเรื่องนี้เลยก็ก่อนอื่นเลยละกันผมขออภัยพี่ๆสื่อทุกคนก่อนหน้านี้ที่ คือหลายคนโทรมาหาผมเยอะมากๆครับแล,แล้วแล้วคือหลายคนโทรมาหาผมเยอะมากผมไม่รู้จะขอโทษลายบุคคลยังไงจริงๆครับเพราะตอนนั้นผมอยู่ในสภาพจิตใจที่ผมไม่พร้อมจริงๆมผมไม่พร้อมเลยไม่รู้สําหรับบางคนเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ผมไม่ทราบนะครับแต่สําหรับผมนี่คือเรื่องระดับชาติเลยครับแล้วก็แล้วก็ตอนนั้นขออนุญาตหายตัวไปเลย แล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมเห็นน้องเขาก็ได้ออกมาพูดแล้วแล้วตอนนั้นพอดีว่าผมทํางานเคยทํางานให้กับที่อามารินมาก่อนก็เลยก็เลยให้สัมภาษณ์แกไปแต่ก็ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะจบไปแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแต่วันนี้พอดีมาให้กําลังใจน้องๆน,นะฮะแล้วก็บังเอิญมาเจอทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้กัน<ะ>ทุกคนมาให้กําลังใจน้องๆครับ <laughs> ใช่ครับก็ ก็ก็ก็ถือว่าอ่ะเราก็มามาคุยกันเลยก็ได้ครับได้ดูสัปดาห์ที่ผ่านมาได้คุยกับซาร่าบ้างไหมครับไม่ได้คุยครับผมเป็นส่งไม่เสร็จมากกว่าะก็ก็จะคอยเช็คเขามากกว่าว่าเอ้ยอย่าลืมร้านปิดอย่าลืมอย่างนู้นอย่างนี้นะรถพังอย่าลืมมาไปซ่อมนะจะยืมรถใช้ก่อนไหมอะไรอย่างนี้แต่ว่าเป็นได้เป็นเป็นส่งไม่เสร็จมากกว่าครับเพราะว่าตอนนี้จะให้สนทนาพูดคุยกันผมก็ไม่พร้อมจริงจ ทางเขาเองมีตอบกลับมาบ้างเป็คะวเวลาเราแสดงความเป็นห่วงเป็นใยไปเลยจริงเนาะจริงๆตัวซาร่าห์คือตอนนี้เขาไม่ค่อยได้เขาไม่ค่อยได้คุยอะไรทักหาผมอยู่แล้วครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นผมที่ส่งเมสเซจไปทิ้งไว้มากกว่าตอนนี้ขาก็ได้อ่านแต่เห็นเมสเซจอ่านอยู่เห็นเมสเซจอ่านอยู่หรือว่าคนอื่นกดอ่านต้องเป็นเขาใช่ไมไม่แน่ใจเหมือนกันเสดงแสดงว่าเราตัวเราเองก็ยังเป็นห่วงเป็นห่วงแบบทุกๆอย่างในในในตัวเขาอยู่ คือคือ,อยังไงผมคิดว่ามันน่าจะเป็นผมว่าทุกเรื่องที่เป็นของน้องเขาผมคิดว่าถ้ามันเป็นเรื่องดีต่อตัวเขาแล้วก็เป็นเรื่องที่เขามีความสุขผมก็พร้อมจะเป็นเรื่องแบบนั้นไปครับอย่างเรียกว่าเดินหน้าง้ออยู่ในเมบตอนนี้โอ้ยตอนคือคือถ้าเรื่องง้อผมว่าเป็นเรื่องของอนาคตนะแต่ว่าตอนเนี้ยตอนเนี้ยก็ขอทําในสิ่งที่อยากทําก่อนจริงๆแล้วกันครับผมว่ามันมี ทั้งงานโรงงานมันมีงานส่วนตัวเอาจริงๆเราก็ยังไม่สักเซสเราก็าแค่แบบทําทุกอย่างให้มันดีที่สุดไปก่อนเเราเราคิดว่าถ้ามันทิ้งเวลายืดยาวไปมันอาจจะแบบว่าติดได้ยากกว่าเดิมหรือเปล่าความสำคัญว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคต่นะแล้วก็หลายๆคนถ้าเกิดว่าแบบถ้าถ้าถ้า,ถ,าถ้ามันถ้ามันต่อไม่ติดมันก็ก็ต่อไม่ติดแต่ถ้าเกิดว่าเรามันเป็นคู่ที่ใช่กันเราก็คงจะโครจรกลับมาเจอกันใหม่ มใแ้แ <c oughs> จริงจริงจตอนมันเหมือน <c oughs> มันเหมือนมีสายฝนมันตกอยู่เรื่อยจริงนะเรายังรู้สึกมันทุกครั้งที่เวลามาเจอตรงเนี้หรือว่าเราเจอที่ทีมงานคือทุกคนดีกับผมมากเลยทุกคนแบบเออให้กําลังใจเรามา,มากเลยแต่ว่าข้างในใจเราตอนนี้คือมันไม่มีใครรู้จริงแล้วผมก็จะเดินด้วยความรู้สึกเบื้องบืง้งตก็ไม่ได้นะมันก็มันเหมือนไ i โพ l a พี่ตอนนี้ผม ก็คือยิ้มสู้ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเศร้าผมขอไปเศร้านอกแล้วกันมันก็มีบ้างมันมีมันมีความคิดหรือมันมีแบบวิแววที่แบบว่าเฮ้ยแบบเขาเริ่มจะอยากคุยกับเราเขาเริ่มจะแบบใจอ่อนอะไรอย่างงี้บ้าง <c oughs> จริงๆเราจริงๆปกติก็ไม่ค่อยได้คุยอยู่แล้วเพราะว่าซาร่าเขามีงานเยอะซาร่ามีงานเยอะมากแล้วก็ด้วยจังหวะเวลาของเขากับเวลาของเรามันก็ อาจจะไม่ค่อยได้โคจรมาเจอกันอะไรอย่างเงี <ility> ้ยครับเวลาเจอก็อยู่กับเพื่อนบ้างหรือว่าเวลาเขามาหาผมก็ต้องทํางานที่โรงงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้ปรึกษากันเท่าไหร่อย่างคอสตาร์เตยก่อนหน้เนี้เตอบอกว่าเฮ้ยตัวเองอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับซาร่าจะดูแลไม่ดีอาจจะไดครับเตอร์อยากปรับปรุงตัวไหมครับหลังจากนี้ว่าเฮ้ยเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนที่เราจะเป็นอะไรางเงี้ยผมคิดว่าผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นคอยปลายทางของคนนะที่แบบ พวกเราไม่มีใครเพอร์เฟกต์ะครับพวกเราไม่มีใครเป็นเดอะเบสแต่พวกเราเบเทอร์ดันทูเดย์ได้ไมรแบคือ mm hmm. ถ้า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 อะไรที่มันทําให้ตัวเราดีขึ้นอันนี้ mm hmm. เราก็พร้อมทําอยู่แล้วล่ะครับยังไงชายใายผู้ติดความสัมพันธ์จริงแล้วว่าค่ะมันเป็นตัวเติร์ดเองที่เราทีกเราได้ตกลงนะคะุยก mm ันแล้วครับพวกเราได้ตกลงแล้วคุยกันแล้วว่าพวกเราขอหยุดความสัมพันธ์ไว้ก่อนนะ mm hmm. แล้วก็ตอนนี้เรา เป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้นะอย่างน้อยมันก็มันก็ไม่ได้ดีแค่ตัวเขานะฮะมันก็ดีทั้งตัวเราด้วยดีทั้งต่อคนรอบข้างทุกคนที่อยู่รอบตัวเราเราคุยเรื่องนี้กันมานานแค่ไหนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้มเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้จับข่าวเปลี่ยนเขาก็คือได้คุยเรื่องนี้แหละครับแล้วก็ผมมันเด็กด้วยแหละตอนนั้น ตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่ที่ตอนนั้นคือจริงๆมันเรื่องส่วนตัวเราก็ไม่ควรโพสอะไรลงไปเนาะแต่ว่าตอนนั้นมันทําใจไม่ได้มันก็เลยแบบก็เลยมีมีมีแลบออกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าที่ก็เลยได้มีโอกาสกันใช่ก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกันนะแล้วก็อ๋อแต่ว่าอันนี้ก็คือมามานั่งจับคู่กันเรื่องความสัมพันธ์จกคุยกันผ่านไปเสจนะครับทะเลาะกันทุกคนนะแต่ว่าเราใช่ใช่ก็เรื่องแบบนี้ผมขออนุญาตคุยต่อหน้าเลยดีกว่าแล้วก็ตอนนั้นก็ ใช่ใช่ใช่แล้วก็ลากยาวจนถึงอาทิตย์นี้แหละครับผมแล้วก็ตอนนั้นซาร่าเขาก็ได้น่าจะผมไม่แน่ใจแต่เขามีให้สัมภาษณ์ใหญ่ไปแล้วเนาะแล้วก็ผมกับเขาก็ได้คุยกันแล้วว่าเอาจงริงมันก็ควรจะต้องแบบต้องจบแล้วแบบิ่งที่เราคือทวันนี้เราเลิกกันแค่ลดใอยในคนละก้าเพื่อมาเ็น่มื่อยกันก่อนเพราะว่าเหมือนมาที่เต้บอกว่าแค่ลดแต่ว่าซาร่าเราเพิ่มเพื่อสรุปสถานะก็เอาตามที่เขาห่าล้วกัน ว่านะตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าเป็นผมเป็นเพื่อนเขาแล้วเหมือนกันฮะเราจริงๆก็มันก็ลดความสัมพันธ์ลงมาพี่ที่ไม่สาปีสี่ปีที่ผ่านมามันสวยงามครับพี่สวยงามมากเลยว่าความรักนี่สวยงามมากต่างคนต่างดูแลกันดีครับแล้วก็แล้วก็แล้วมันก็มีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นเยอะแยะมากเลย ของขวัญแฮนด์เมดที่ทําด้วยมือเมสเซจที่จดไว้ทุกอย่างมันมีไว้เยอะมากเลยครับแต่แค่แบบมันก็อาจจะต้องปิดหนังสือเล่มนี้เพื่อเขียนหนังสือเล่มอื่นต่อหรือเปล่าอะไรอย่างไรปิดไปเลยมันมันก็ไม่ใช่ถึงขั้นที่ว่าแบบจะไม่เขียนต่อนะแต่ว่าตอนนี้เราขอพักก่อนผมเชื่อว่ามันก็น่าจะดีกว่าทั้งดีดีกับพวกเราทั้งสองฝ่ายครับเขาก็ได้มีเวลาเยอะขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะได้ไม่ต้องมา นั่งจำจีจำชัยอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่านั้นที่ย<ช>มันก็จะไปถึงตอนเกิดนะครับใช่ไหมในาะผมรู้สึกเหมือนคุณเลยพี่เต้ยอย่างก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมันจะมีสัญญาณอะไรเตือนบอกก่อนไหมครับทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็มีหลายรายละเอียดอันนี้ผมขออนุญ,ญาตละกันนะครับที่ มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ผมขออนุญาตไม่พูดถึงจริงๆแล้วกันแต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเรามันมันก็มีช่วงปีสองปีหลังเนี่แหละครับที่นะมันอาจจะเป็นที่ตัวผมด้วยแหละที่เติมความหวานน้อยเกินไปอาจจะรดน้ําต้นไม้ได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็มันก็ต้องเป็นที่ตัวเราแล้วละ่ะเรายอมรับผิดก็ให้เป็นททษตัวเราแหละอย่างตอนนี้เราเรายังหวังอยากจะกลับไปเป็นแบบถานะแฟนกับเขาอยู่เลย ถ้าเอาตอนนี้จริงๆลนะพี่นะถ้าเอาตอนนี้นะผมรู้สึกว่าตอนนี้ดีกับทั้งสองฝ่ายมากเลยแล้วถ้าเกิดอนาคตอะ่ะผมคือของเขาและเขาคือของผมจริงๆผมก็พร้อมที่จะทุ่มทุกอย่างเพื่อไปหาเขาถ้าภาพพวกเรามันมัน,ม,นมันคลิกกันจริงๆนะฮะแต่นะตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับวินาทีนี้คือถ้าเราถ้า,ถ,าถ้าตัวผมวิ่งเข้าหาเขามันจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับเขาก็ยังทําใจไม่ได้มันก็เหมือนยิ่งเร่งยิ่งรัดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เวลามันน่าจะเ,เป็น คำตอบที่ดีที่สุดให้พวกเราครับคือถ้าเขาให้โอกาสเราก็พร้อมเปลี่ยนเลยีถ้าเขาให้โอกาสตอนนี้คุณรอเขาให้โอกาสอยู่ไหมครับผมว่าตอนนี้เอาเป็นว่าก็คงรอให้เขาทํางานไปก่อนแล้วกันครับแล้วก็เรื่องโอกาสมันเป็นเรื่องของอนาคตอยู่แล้วครับมันมีเขาต้องรับผิดชอบเยอะครับเขาเป็นเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาเป็นลูกสาวคนเดียวในบ้านเพราะฉะนั้นเขามีอะไรที่เขาต้องทุ่มเทให้เยอะมาก ถ้ามีตัวเราเข้าไปทําให้เขาเสียจิตเสียใจอะไรเงี้ยมันก็คงไม่ดีเท่าไหร่บ้านนะ่ะมีหลายอย่างไปที่เราไม่มีโอกาสที่จะได้ทกาก่อนที่เฮ้ย hey. เอาจริงๆนะผมไม่เสียดายนะถ้า<อ>ถ้า,ถ,าถ้าถามมาอย่างนี้ผมไม่เสียดายไหมครับว่าไม่เสียดายที่ไม่ได้ทําอะไรไปเพ<อ>ราะผมเชื่อว่าเราเ,เรา<ๆ>เรา,เรา,เ,ราเราซัดครบทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยหลายอย่างเอาจริงๆคือผมก็มายืนจุดนี้ไม่ได้เหมือนกันถ้าผมไม่มีเขานะ มันมีคําแนะนําหลายอย่างที่เขามาจนถึงทุกวันนี้ได้เขาสอนเรามาเยอะมากอะไรมันก็เหมือนแลกเปลีย่ยนกันนะครับวันวันนี้เรเองมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมสคหรับสิ่งที่เราไม่เคยบอกเลยหรือความเป็นห่วงเป็นใย,ยอะไรแบบนี้ก็ตอนนี้ยังอาบน้ําให้แมวอยู่นะยังดูแลแมวของเธออย่างดีนะ okay. แล้วก็แล้วก็ ถ้าให้ฝากพูดอก็คงดูแลสุขภาพด้วยละกันทำงานหนักเป็นห่วงสนุกกับเพื่อได้เต็มที่แล้วก็หาความสุขให้ตัวเองเยอะๆละกันอยากกินับสาราไหมคะมันใจไม่ได้มีหลายคนบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องคิดมากเพื่อนผู้ชายใช่ป่ะหลายคนทักมาเยอะมากเลย แต่พี่พี่ไม่รู้พี่ไม่พี่ไม่ใช่สายนั้นจริงๆเนี่ยพี่แบบเรามันสายประเภทอ่ะก็เราเคลียร์งานเสร็จแล้วก็ไปหากิจกรรมทำอะไรกว่าไปอะไร่าเงี้ยนะเี้เป็นออกกำลังกายเต้นกีฬาอืมมันก็เลยกลายเป็นต้องหาอะไรพวกนี้ทดแทนทามากกว่าครับเพราะตอนนี้ผมก็ถ้าให้ผมอยู่เฉยๆตอนนี้ผมกลายเป็นคนแบบอย่างเงี้ยคือมันมันเคว้งมันมันซ้ายขวาจริงก็แค่ทำงานแล้วก็ไปออกกำลังกายเลย เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วล่ะผมว่านะผมผมผม,ผมไม่ได้อัปเดตกับทางมูสเลยเลถ้าเราทางบ้านเราทางบ้านเราก็ถามหนักเลย<ๆ>ถามมาเยอะมากเลยผมทะเลาะกับพี่สาวเพราะเรื่องนี้ใช่กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยฮะแล้วก็แต่เขาก็ให้เกียติเรานะเขาก็ให้เกียดให้ให้เกียิพื้นที่พวกเราเนกัรอะไรแน่ยํารับ กับเรื่องหอที่สร้างไปยังไงดีครับเต้ครับวอนนี้ก็ก็ไม่เป็นไรครับยังไงผมเชื่อว่านายฟอทุกคนก็ต้องมีบ้านของตัวเองอยู่แล้วทุกวันนี้ผมพักอยู่ที่คอนโดชั้นสูงนะมันก็จะมีสังคมหลายๆสังคมเนาะแต่ว่าเคยตั้งเป้าเอาไว้ว่าถ้าวันนึงเราโตไปมีครอบครัวโตไปมีบ้านต่อให้จะมีคู่หรือไม่มีคู่ผมคิดว่าการที่ได้โตภายในบ้านหมู่บ้านอะไรพวกนี้มันก็น่าจะดีกับสภาพแวดล้อมมากกว่า อีกอย่างว่าจะทําพื้นที่สอนเต้นส่วนตัวได้ <c oughs> อะไรเนี้ยแหละใช่ใช่ใช่กับเรื่องนี้ทําให้มุมมุมอมองคำงรักเปลอียดไปไหมครับเต้ยครับแค่แค่ตอนนี้มันต้องกลับมารักตัวเองนิดนึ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 งเพราะว่าเราก็เรากเา็เรารู้อยู่แล้วแหละว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราเราเคยดูแลคน,คนสักคนหนึ่งอะพี่เนาะเราเคยอยู่ด้วยกันกับคนคนนึงมานานแล้วก็ ทีนี้พอระดับความสัมพันธ์มันลดลงไปเอาจริงๆผมก็ทําตัวไม่ถูกที่ว่าเอ๊ะผู้ชายก็ควรต้องง้อเนอะก็ควรต้องก็ควรต้องเอาหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่แค่ตอนเนี้ยมันมันมีหลายเรื่องมากๆเลยที่มันเป็นเรื่องทั้งส่วนตัวผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยไม่พร้อมมากๆที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่หรือไปเริ่มต้นความรักกับใครหรืออะไรเงี้ยผมไม่พร้อมเลยฮะ mm hmm. มันก็เลยกลายเป็น เหมือนฝนที่มาก็ดีเหมือนกันมันอาจจะซึมเศร้าหน่อยแต่มันก็ซัดอะไรบางอย่างออกไปเยอะเหมือนกันก็อ,อผมก็เห็นอะไรเยอะเหมือนกันก็เลยอยากจะทําอะไรให้มันดีขึ้นนะสุชาตสำหรส่วนตัวตอนนี้ก็โหดหนักเหมือนกัน <c oughs> ความถี๙ลิตร9ลิตรยังมูฟออนไม่ค่อยได้เนาะ <c oughs> ขอเป็นขอเป็นมูฟเต้นก่อนละกันตอ <c oughs> นน <c oughs> ี้ใช่ใช่ใถ้าเกิดว่าจะมูฟตอนนี้ก็เนี่ยแหละครับผมไปสู่เพื่อนใจหรือว่าโทรหาน้องที่เป็นสายทูบีเนี่ยแบบว่าเฮ้ยถ้าถ้าว่างเต้นก็ ให้ให้เราเข้าไปหาก็ได้นะหรือจะมาหาเพื่อสอนเต้นก็ได้อะไรก็ว่าไปอะไรอย่างอย่างที่พอมีข่าวมานคุณอุดจากคลิปรายการต่างๆที่มาด้วยอะไรอา,า,างน <c oughs> ้ไคะคือจริงๆผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องปกตินะทุกวันนี้ใครถ้าทําอะไรมันไปสะดุดตาสะดุดขาสะดุดหูใครเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วที่มันเราไม่มีทางถูกใจได้ทุกคนนะ ทีนี้ถ้าจะให้พูดย้อนกลับไปเนาะจริงๆก็ไม่อยากพูดย้อนกลับไปแล้วแหละแต่ว่าจะให้ผมไปตั้งเถียงเขาในการการผมก็ทําไม่ได้เราก็ต้องผู้ชายมันต้องเกิดมันเป็นช้างเทนะ้าหน้าฮะมันถ้าถ้า,ถ,าถ้าใครจะว่ามาแล้วก็อ่เรายอมรับทุกอย่างขอให้เข้ามาแล้วกันแต่แต่เราจะไม่ไม่ไม่ขอไปพูดอะไรใส่เขาดีกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าคนรักนอ้องเขาก็เยอะ มันก็มันก็มีบ้างแหละครับที่ในนั้นในรายการเนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างที่วางไว้แล้วแล้วมันเปลี่ยนชีวิตที่มากมากเลยนเนาะทุกวันนี้ที่แบบรู้สึกรู้สึกก็ต้องสตรองสู้ไปใช่ปะมันก็จะไปจมก็ไม่ได้แต่เห็นแล้วละ่ะน่ากลัวดีเขาไม่เขียวไม่เขียวไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวจริงจริง อันนี้ของคนที่พูดแล้วกัน,น,ม,น,ม,นมันนิดนึงนะไม่เกียวไม่เกี่ยวไม่เกียวงั้นผมขอเคลียร์นิดนิดแล้วกันนะว่าเรื่องของคู่ผมนะไม่ได้มีมือที่สามไม่ได้มีศาสนาไม่ได้มีเรื่องของพ่อแม่ไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยที่เข้ามาปะปนให้เรารู้สึกแย่กันแต่ว่าผมเคารพการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายครับที่แบบให้ถถ้าถ้าถ้า,ถาตอนนี้เรายัง ถ้าถ้าเราอาจจะเป็นผู้ชายที่ยังเรียกว่าต้องต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นกว่านี้ผู้หญิงทุกคนมีคุณค่าครับและผมเชื่อว่าผู้ชายทุกคนควรต้องสร้างทำให้ตัวเองมีคุณค่าเพื่อที่จะได้ดูแลเขาผมเชื่ออย่างนี้นะตอนนี้ผมอาจจะคุณค่ายังไม่พอเพราะฉะนั้นผมรบกวนผู้จัดนะครับขออนุญาตศาสนาไม่มีคนไม่มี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 เลยไม่มีไม่มีเลย สิ่งสิ่งที่สวยงามที่สุดในกลุ่มพวกเรานะคือพวกผมอ่ะผมกับซาร่าเคยเดินทางด้วยกันจนพวกเราเนี่ยเคยได้ไปทํางานก้นกวนกับกลุ่มมุสลิมกลุ่มศาสนาของอะไรนะของญี่ปุ่นนี่อะไรนะชินโตอะไรที่ปะผมไม่แน่ใจแต่ความสวยงามของพวกเราคือเราเป็นเอเชียนเป็นอีสเทิร์นเป็นเวสเทิร์นรวมกัน30-40คนอย่างเงี้ยมันไม่มีทางเลยครับที่เรื่องศาสนาจะมาทําให้ความสาคัญเรามีปัญหาไม่มีไม่มีเลยคว่านับ ต้องโดนค่าอย่างที่เรามีการองทุนเขาดีไม่มียังไม่มียังไม่มีแต่ถ้าถ้าเขาเขาจะเขาอยากให้ผมทําอะไรก็บอกได้แล้วกันถ้าตอนนั้นเรากลับมาคบกันนะครับแต่ว่าณตอนนี้ก็แต่เราทราบว่าถามย้อนกลับไปตอนที่จะเป็นขงวงการนี้จคุยเรื่องการปิดสาขาหรือไม่ยังไม่มียังไม่มียังไม่มีไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับผมคิดว่าประเด็นใหญ่ตอนนั้นสำคัญสำหรับผมนะคืออนาคตของของของคู่เรา แต่สำหรับผู้หญิงคือความสัมพันธ์ปัจจุบันตอนนี้มันเราโฟกัสกันโทรแบบแล้วมันก็เลยเรื่องอาจจะอาจจะทําให้เขารู้สึกไม่ดีด้วยแหละไม่ได้ขออนุญาตคับคุณจะมองว่าตอนนี้ซาร่าของมีที่เสี่ยงกว่าเขาก็เลยว่าอ่ะไม่แต่เราไม่ได้หรอกสึกไม่ได้ไม่ได้ที่คุณถ้าใครมองอย่างนั้นนะอย่าพูดอย่างนั้นเลยนะซาร่าเป็นคนดีมากจรงิงเขากว่าเขาจะดูแลครอบครัวตัวคนเดียวได้ตอนนี้มันไม่ง่ายเลยอย่าไปมองเขาอย่างนั้นเลยครับจริงๆนะ การเล่นหนนี้คนอีกาล่าเยอะ่ากไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรานคนไป่างนั่นแหละมากินล้นก็คือเลยดูแลกันก็ให้ไป่างนั่นแหละีแล้วที่ทหคนมุ่งคนอยู่ใน